ครับผม ณัฐวุฒินะครับ ที่เป็นเคยเป็นข่าวดังเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะครับที่อดีตพระหนุ่ม คิดสร้างบ้านให้กับคุณยายสมรที่อำเภอกบินบุรี ก็ดีใจสุดๆเลยครับ แล้วก็มาเจอวันนี้มีน้องคนหนึ่งชื่อน้องนันนะครับที่อยู่ที่อำเภอศรีมหาโพธิ์ส่งข้อมูลคุณยายสำเภาให้กับผมทาง เฟซบุ๊ก นะครับ ผมมองเห็นแล้วก็มันเป็น เป็นเรื่องที่น่าสนใจน่าสนใจผมก็เลยตัดสินใจวันนี้ ว่ามาเลยดีกว่าทั้งๆที่ผมอยู่ที่กรุงเทพอะครับเดินทางประมาณเกือบจะสามชั่วโมง มาถึงที่นี่แต่ก็ชอบครับไม่คิดเหนื่อยเลยในเรื่องแบบนี้ ผมมาดูบ้านคุณยาย มาเห็นที่สภาพคุณยายอยู่ ผมว่ามันแย่มากๆเลยนะครับในสายตาพวกเรา ถ้าพวกเรามาเห็นผมไม่เชื่อหรอกจะรับสภาพแบบนี้ได้แต่ทำยังไงได้ครับคนเราไม่มีสิทธิ์เลือก เราเลือกเกิดไม่ได้ มันเลยจะต้องเป็นสภาพแบบนี้ นะครับมันจะต้องเป็นสภาพแบบนี้ ผมมาเจอคุณยายและคุณยายก็ชอบมานอนริมถนนเนื่องจากว่าจริงๆแล้วที่บ้านคุณยายครับมันนอนไม่ได้ครับพอดีอยู่กันสองสามสองสามคน ห้องน้ำก็อยู่มุมหนึ่งห้องนอนก็เป็นไม่เป็นห้องนอนแล้วครับข้างในนี่สภาพ เกือบจะดูไม่ได้เลย ผมก็ ต้องให้กำลังใจคุณยายนะครับเนาะต้องให้กำลังใจคุณยายว่า เราทำยังไงผมก็ยังเชื่อว่ามันยังมีคนดี มีคนจิตใจที่ทำบุญเหมือนเหมือนหรือเหมือนคล้ายๆผมแบบนี้อีกเยอะมากเลยที่อยากทำบุญแต่ว่าไม่มีโอกาส ผมเองพยายามที่จะไม่ละโอกาส ถ้าผมรู้ว่าผมพอจะช่วยได้ ผมก็จะไม่ละโอกาสเลย ผมเองก็ไม่ได้มีความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะช่วยใคร แต่ว่า ถ้าผมเป็น ส่วนหนึ่งที่เป็นสะพานบุญให้กับคุณยายสำเภาได้ ผมจะดีใจสุดๆเลยแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยครับ บ้านคุณยายสำเภาโครงสร้างหลักบางส่วนยังใช้ได้ครับ ในส่วนของเสาปูนแล้วก็ตัวหลังคาที่เป็นหลังคากระเบื้อง แต่ส่วนที่แย่ๆเลยนะครับก็คือในตำแหน่งของที่เป็นครัวแล้วก็ผนังรอบบ้าน สภาพหนักมากเลยบ้านคุณยายจริงๆแล้วใช้งบประมาณไม่ประมาณสัก สักแสนหนึ่งหรือไม่ถึงแสนก็สามารถเป็นบ้านแล้วก็สามารถต่อเติมออกมาได้ได้ด้วยครับ แล้วก็ จริงๆผมเองก็มีวัสดุอยู่บางส่วนแล้ว ที่พอจะช่วยคุณยายได้ ต้องอาศัยครับอาศัยเพื่อนๆอาศัยพวกเราช่วยกันอาศัยสายบุญ ถ้ายังไงวันนี้ก็มาเจอคุณยายคุณยายมีอะไรที่จะบอกผมกับเพื่อนๆผมไหมครับ คุณยายบอกได้เลยนะครับว่าคุณยายเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่สบายค่ะ แล้วก็อยากได้แบบ บ้าน อยู่แบบธรรมดาแบบอยู่ตามสบาย ไม่มีเดือดอร่อย
ครับเข้าใจคุณยายเลย คุณยายนอนอยู่แบบนี้นะครับ จริงๆแล้ว <laughs> มันไม่รู้จะบอกว่าไงหลังคามันก็ไม่มี
จ้ะ
<laughs> ฝนตกก็อยู่ไม่ได้ครับ เพราะจริงๆในบ้านมันนอนไม่ได้ครับ มันไม่มีพื้นที่นอนเลย
มันหายใจไม่อิ่มค่ะ
ใช่ มันหายใจไม่ได้ เพราะบ้านมันอับมากครับ มันมันสภาพที่ผมบอกไปแล้วครับว่ามันแย่จริงๆ ถ้ายังไง มีความคืบหน้ายังไง ผมจะเริ่มต้นยังไง แล้วก็ผมก็จะส่งข่าวกับเพื่อนๆให้ทราบกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำงานต่อ ผมมีกำลังขอให้ผมมีกำลังใจที่จะช่วยคนลำบากต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ผม nut ณัฐวุฒิครับ